อันยอนยอนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเราพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เป็นการมาวิเคราะห์นะครับ ตัวละคร Awake ตัวใหม่ก็คือ Jupy นั่นเองนะครับตัวตีบอสตัวตี ดันกิลใหม่อีกแล้วนะครับบอกเลยว่า ความรุนแรงของ Jupy นั้นเป็นคนละเรื่องกับสนิปเปอร์นะครับคือแรงกว่าจริงๆนะครับบางคนบอกเอ้ยทำมาซ้ำซากกันทำไมจริงๆผมก็สงสัยเหมือนกันครับว่าสนิปเปอร์เนี่ยทำมาทำไมนะครับของเกาหลีเนี่ยเขาเป็นตัวที่ช่วยในลงการลง dungeon ระดับยากสุดนะครับที่เป็นดันธาตุประจำวันอะที่เราบอกว่ามันยากกันนักหนานะครับที่แบบ dungeon ระดับ hell ระดับโหดนะฮะ คือสนิปเปอร์จะช่วยให้เราลงได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ทีนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นตัวตีบอสนะครับบอกว่าให้ลงไฮดรานะครับแต่ว่า เมื่อเช้าครับ Jupy มาครับทุกคนเราไปทดสอบแล้วนะครับความรุนแรงของ Jupy เป็นของจริงนะครับเหมือนของเกาหลีเดะเลยนะฮะแล้วก็รุนแรงกว่าสนิปเปอร์มากพอสมควรนะครับรุ่นน้องผมจากตีได้ประมาณ2ล้าน7โดยใช้สนิปเปอร์นะครับตีไฮดราเพิ่มเป็น4ล้านกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย คงไม่ต้องบอกแล้วว่าแรงกว่า แค่ไหนอย่างน้อยแรงกว่าประมาณ 60-70% เลยนะครับ ทีนี้ ถามว่าสนิปเปอร์จะมีที่ยืนไหมก็ตอบสั้นๆตรงๆเลยว่าหมดที่ยืนนะครับได้ใช้ก็อยู่ประมาณ1เดือน แล้วก็เรียกได้ว่าผมว่าหมดต้องปลดประจำการกันแล้วนะครับถ้าสำหรับคนมี Jupy สำหรับคนที่ยังไม่ได้ awake สนิปเปอร์ยินดีด้วยนะครับคุณได้เก็บหิน awake ไว้มารอ Jupy นั้นถูกแล้วแล้วผมก็จะถามต่อแล้วอ้าวแล้วอย่างนี้เดี๋ยวเซอิน awake อีกนานไหมครับพี่ก้องก็ตามถ้าตามเกาหลีนะก็ประมาณ1เดือนครึ่งนะครับถึง2เดือนด้วยกันนะครับซึ่งผมถามผมนะถ้าคุณยังไม่จะ awake Sniper แล้วมี Jupy มา awake ตอนนี้แล้วใช้งานในช่วง2เดือนนี้เนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะครับแล้วในอนาคตก็ตีมังกรคุณก็ใช้ Jupy คู่กับเซอินนะครับตีคู่กัน2ทีมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็คือ บอกเลยว่า awake มาได้ใช้อย่างน้อยก็คือไปยืนทีมมังกรทีม2ได้ในกรณีที่เซอินมาแล้วมันแรงกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเซอินยังไม่มาเนี่ยตอนนี้ Jupy นี่เป็นตัวยิงเป้าเดี่ยวที่แรงสุดในเกมแล้วนะครับเพราะอะไรดู skill กันนะครับเพิ่ม damage กายภาพ 80% นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราจุดอ่อนให้กับทีมนะครับ 50% นะครับ อันนี้ตี 300% แต่ที่เด็ดคือท่านั่งยองนั่งยองๆปุ๊บ โอกาสติดจุดอ่อนกับโอกาสติด critical เนี่ย3 turn จะเพิ่มขึ้นอย่างสูงมากก็คือติด crit ติดจุดอ่อนเกือบจะ 100% เลยนะครับแล้วจะเปลี่ยนเป็นท่ายิงเหมือนเดิมนะครับก็คือยิง 300% เหมือนกันนะครับและทะลุ defense นะครับในขณะที่นั่งอยู่เนี่ยทั้ง2 skill นะครับที่เป็น skill ยิงแล้วเนี่ยนะครับ skill นี้ก็จะทะลุ defense เหมือนกันนะครับก็คือไม่คิดพลังป้องกันนะครับดังนั้นตีแรงมากๆนะครับการตีไม่คิดพลังป้องกันเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้การตีนั้นแรงขึ้นสุดๆเลยและกับ Jupy เนี่ยซึ่งติดจุดอ่อนแน่นอนติด critical แน่นอนนะครับ <laughs> บอกเลยว่าคือรุนแรงสุดๆนะครับ skill Awake เนี่ย ทำให้เป็นอมตะกับการโจมตีกายภาพ 4 turn นะครับ และเพิ่ม damage กายภาพอีก 100%เข้าไป 10 ที 10 ฮิตนะ อันนี้เนี่ยจะไม่ทับกับ passive ของเขาที่เพิ่ม 80%นะครับ คือทับไปเลยนะครับ เบิ้ลได้นะครับ มันไม่เหมือน total damage ที่เป็น damage รวมแบบ sniper นะครับ ที่ตันที่ 80% Jupy เพิ่ม damage กายภาพซึ่งไม่มีการตันนะครับ ไม่มีเต็ม 100%ไม่มีเต็ม 80%นะครับ มันสูงไปได้เรื่อยๆ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ Jupy เนี่ยแรงกว่า sniper เลยนะครับ เลยแรงกว่ามากๆ 10 ฮิตเนี่ยจะรวมถึง การตีธรรมดาตีติด speed counter attack นะครับ ถ้าออกไปตีเนี่ยฮิตก็จะลดลงไปนะครับ ได้แค่ 10 ฮิตเนอะโอเคนะครับ บอกเลยว่า <laughs> Sniper โคตรไม่คุ้มนะครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าผมรู้สึกเลยว่าผิดพลาดมากที่ทำ Sniper ไปนะครับ ไม่คิดว่าจะทำ Sniper แล้ว Jupy จะมาเร็วขนาดนี้นะครับ Sniper ใช้ได้ประมาณไม่ถึงเดือน <laughs> นะครับ แล้ว Jupy ก็มานะฮะ ทีนี้เนี่ยการที่ได้ใช้ประมาณ 3 อาทิตย์เนี่ย แล้วมีตัวใหม่มาแล้วที่แรงกว่ามากนะครับ แล้วทำให้ Sniper หมดที่ยืนเลย ถ้าพูดตัวคือหมดที่ยืนจริง ๆ นะครับ ตอนนี้ก็คือต้องตกไปอยู่มังกรทีม 2 นะครับ Jupy มาอยู่มังกรทีมแรก แต่เกิดอะไรขึ้นอีกครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวถ้าเกิดเซอินเวกมา Sniper ก็คือหมดประโยชน์เลยนะครับ กลายเป็นว่าทำฟรี ดังนั้นผมขอบอกเลยว่าคนที่คิดจะทำ Sniper นะครับ หยุดนะครับ อย่าคิดจะทำเด็ดขาดนะครับ บอกเลยว่าคุณไม่ควรทำนะครับ คุณไม่ควรทำ Sniper แล้วนะครับ ทำ Jupy ไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงดันไฮด้าที่เขาว่า Sniper ทำมาเพื่อลงดันไฮด้าครับ Jupy ยิงได้เร็วและแรงกว่านะครับ อย่างที่บอกไปรุ่นน้องผมจากยิงได้ 2.7 ล้านนะครับสำหรับบอสไฮด้าเนี่ยยิงขึ้นมาได้เป็น 4 ล้านกว่านะครับ ดังนั้นชัดเจนนะครับว่า มันแรงกว่าแน่ๆ ไม่ต้องถามแล้วว่า Sniper ยังสู้ Jupy ได้ไหมสู้ไม่ได้เลยนะครับในทุกๆด้าน ตีปราสาทก็สู้ไม่ได้ครับ Sniper ยิงได้ประมาณ 5-6 ล้านครับ Jupy ยิงไป 11-12 ล้านนะครับ คือยิงแรงกว่าเยอะแบบยิ่งปล่อยเวลานานไปอ่ะ Jupy จะยิ่งได้เปรียบมากนะครับ เพราะว่า Sniper เนี่ยมันได้แค่ 4 turn ที่ เพิ่ม critical damage ให้ตัวเองหลังจากใช้ skill Awake แต่ Jupy เนี่ยเร่ง damage 10 hit เสร็จปั๊บเนี่ยเขายังนั่งยองๆและยิงเนี่ยแรงสุดๆ 300%เนี่ยยิงรัวๆได้เรื่อยๆ และ Jupy cooldown skill เนี่ยเร็วมากนะครับ มันเร็วกว่า Sniper นะครับ มีตัวลด cooldown แบบหลีจิ้งนี่บอกเลยว่าตีกันแบบ ตีแบบยิงยิงไม่ยั้งอะ <laughs> ผมพูดตรงๆนะครับ ถามว่าผมทำหรือยังยังครับ เนื่องจากอะไรครับ เพราะว่าผมเนี่ย สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ Jupy แบบผมนะ ผมแนะนำว่าให้รอตัว Awake ที่เขาแจกนะครับ เขาจะแจกตัว Awake อย่างผมเนี่ยมี Jupy แค่ 30 เองนะครับ เนี่ยมี 31 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัว ว่างๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือมี Jupy แค่ 2 ตัวนะครับ ยังไม่ได้ limit break เลย ยังไม่ได้ปลด 32 เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ไปรอตัว Awake ที่เขาแจกนะครับ ผมเนี่ยจะไปรอที่เขาแจกตัว Awake 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะเลือก Jupy มา หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไร บางคนเนี่ยทำ40 ไปแล้วนะครับ จะมานั่งรอตัว awake level 30 เนี่ยไม่คุ้ม แต่สำหรับผมเนี่ยโอเคผมคุ้มละนะครับ เพราะผมได้ตัว awake level 30 มานะครับ ผมก็เลย Limit Break ขึ้นไป 2 ตัวแล้วก็กดพีหน้าต่อนะครับ 40 สบายๆนะครับ แล้วถ้าให้พูดตรงๆก็คือมีสิทธิ์ที่จะได้ย้ายของนะครับจาก Sniper มาใส่ให้กับ Jupy แทนนะครับไอเทมสวมใส่เหรอครับเขาก็ถามต่อแล้วไอเทมสวมใส่ใส่อะไรดีครับถ้าเขาเรียกคอมเมนต์อยากรู้จัง
Will you be my target?
เขาให้ใส่ speed นะครับ แน่นอนครับ Jupy เนี่ยไป speed attack ได้เลย เพราะว่า critical กับจุดอ่อนเนี่ยทะลุ 100 แน่นอนนะครับทะลุอยู่แล้วนะครับ พอนั่งยองๆปุ๊บเนี่ยคือติดคีอยู่แล้ว ติดจุดอ่อนอยู่แล้วใส่ speed ไปเลยนะครับ ส่วนเกราะครับแนะนำว่าใส่เลือดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาสมมติเราลงบอสอะไรเนี่ยมันอาจจะตีแรงมากๆ ดังนั้นเนี่ยถ้า ไม่มีเลือดเลยนะครับ อาจจะตายก่อนนะครับ ที่จะได้ยิงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ต้องยอมรับว่า Jupy ค่อนข้างนิ่มนะครับ แล้วก็เกราะอมตะกายภาพเนี่ยต้องรอใช้ skill awake ก่อนนะครับมีสิทธิ์ตายก่อนได้ถ้าสวยๆนะครับ แน่นอนครับ สำหรับเครื่องประดับนะครับ ก็ต้องเป็น critical damage นะครับ คือเพิ่ม damage critical นะครับ แล้วก็อาจจะมีใส่ gem ก็เป็นสวนกลับนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage แล้วก็ critical damage นะครับ อันเนี้ยผมว่าเขาแนะนำถูกต้องนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ใส่ตามไอเทมที่เขาแนะนำเนี่ย ถือว่าถูกต้องหมดแล้วนะครับ เป็นผมผมก็ใส่แบบนี้แหละนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ สุดยอดไหม คือ เขาเรียกว่าไง <laughs> แบบ ทำอะไรอะ่ะ แบบเพิ่งมาถึง Sniper เพิ่งมาไม่นานนะครับ แล้วก็ หักหลังดัดหลังกันขนาดนี้นะครับ บางทีผมก็รู้สึกเหมือนกันว่า คือหิน awake มันก็ไม่ได้มีเยอะเนอะแล้วแบบ <laughs> เหมือนโดนแกล้งไงไม่รู้อะ
<laughs> I'm ready to take my aim.
นะครับก็ นี่ฮะงดงามนะครับ Jupy นะครับ พร้อมกับ ไอ้นี้มันมองไม่เห็นแก้มก้นนะครับ แต่ว่ารูปโปรโมทเนี่ยเรียกได้ว่าแก้มก้นเนี่ยชัดมากนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ เก่ง แรงนะครับ แต่ว่ามันดีต่อใจนะครับ ก็นั่งดู Jupy เนี่ยครับ มองดันผมดันบังอีกนะ <laughs> บอกแอดก็มึงมาหืนอะไรตอนนี้นะฮะ ก็ไม่ใช่ฮะ คือมันสวยชุดมันสวยน่ารักนะครับ แก้มก้นก็สวยนะฮะ <laughs> ก็เป็นตัวที่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าเก่งมากนะครับ เก่งมากจริงๆนะครับ เป็นตัวตีบอสที่รุนแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ได้ทั้งมังกรนะครับ ตีบอสไฮดรานะครับ จริงๆ อูมาเนี่ยก็ตีได้นะครับ ก็ดีเหมือนกัน และ ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยมังกรกับปราสาทก็เป็น number one นะครับ ขึ้นมาเป็นที่ 1 แล้ว ไม่ต้องลังเลเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีตัว damage นะครับ Jupy เป็นตัวแรกที่คุณควรทำแล้วนะครับ เนื่องจากว่าคุณจะได้ตีมังกรนะฮะหาของได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะช่วยคุณเนี่ยลงปราสาทเนี่ยเก็บแต้มปราสาทนะครับไปถึงกล่อง S นะครับหาทรัพยากรได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันสำหรับบอสก็เหมือนกันครับก็ยังเป็นที่1นะครับก็คือทุกโหมดที่เป็นใช้เป้าเดี่ยวตอนนี้ครับ Jupy แทนได้หมดเลยนะครับ <laughs> ดีสุดแล้วในเกมตอนนี้นะครับแม้ว่าจะกันกายภาพเหมือนเดียวก็ตามนะครับถ้าใส่ของเลือดเต็มๆอึดๆหน่อยมีตัว heal นะครับก็มังกรหรือว่าบอสที่ตีเป็นเวทก็ยิงได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคยังไงก็แล้วแต่ขอจบ การรีวิว Jupy Preview นะครับ เป็น preview ดีกว่านะแล้วก็รีวิวสั้นๆนะครับ จากทดสอบการใช้งานจากเพื่อนๆ แล้วก็คนรู้จักมานะครับ ว่ามันดีแค่ไหนนะครับ สรุปคือดีมาก <laughs> ดีมากครับทำเลยครับ ถ้าคุณยังไม่มีตัว DPS หรือว่าตัว Damage ที่เป็นตีเป้าเดี่ยวสูงๆนะครับ Sniper ก็ลาก่อนนะครับ ผมก็เสียดายนะครับ น้องหมาซึ่งน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เรียกว่าหมดประโยชน์ไปเลย ต้องรอรีเมคครั้งหน้าแล้วล่ะนะ Sniper นะฮะไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะออกตัวแบบอย่างนี้มาซ้ำๆกัน แล้วก็ชิดๆกันขนาดนี้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากเน็ตมาเพิ่มนิดนึงนะ ฝากแก้นิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าออกมาขนาดนี้เนี่ยมันแกล้งผู้เล่นไปหน่อยหรือเปล่านะครับ โอเค ขอลาไปก่อนแล้วพบกับการรีวิวตัว Awake ในคลิปหน้าได้ใหม่กับแอดก้อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า